ยามเย็นกับบรรยากาศดีๆจ้า ดูบรรยากาศท้องทุ่งนู่น ตะวันกำลังจะตก โอ้แสง นี่ ทุ่งนา ข้าวกำลังจะออกรวงกำลังออกรวงอุ้ยนู่นสุดลูกหูลูกตาเลยนู่น 5,000 กว่าไร่ว้ายนู่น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  นู่นเห็นไหม กว้างไปถึง นู่นสุดลูกหูลูกตา ทุ่งนาใครก็ไม่รู้ ที่รู้รู้คือบรรยากาศดีนู่นบรรยากาศนู่น ตะวันกำลังจะตก กบเขียดอึ่งร้องกัน ละนงละนาวไปหมด บรรยากาศดียามเย็นเนาะ เนาะจ้า นู่นก็เด็กๆเล่นกันหนุกหนาน บายใจ ยืนชมบรรยากาศ อุ้ยตะวันแยงตา ตะวันกำลังจะตก ชมท้องทุ่งแค่นี้ก่อนจ้า ยามเย็น โอ้ ตะวันตก แล้ว เนาะ แค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ทักทายกันยามเย็นจ้า ดูเด็ก แค่นี้จ้าจ้า